เรามาจากคนรากหญ้า บางอย่างศัพท์มันเป็นภาษาอังกฤษครูก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะเพราะครูก็จบแค่ม.6 ศัพท์บางอันตอนเรียนม.6 มันก็ไม่ได้เรียนมา ครูต้องขยันมากกว่าคนอื่น ทุ่มเทมากกว่าคนอื่นค่ะเชื่อมั่นมากกว่าคนอื่น ในขณะที่คนอื่นหลับครูเรียนอะ ในขณะที่คนอื่นนอนขี้เกียจแต่ครูตั้งใจทำไง เขากินกันนะ ไม่มีใครมาบอกครูเลย ครูไม่มีแม้แต่ใครจะมาเป็นนายทุนให้ครูด้วยซ้ำถ้าครูมีใครมาเป็นนายทุนแบบนี้ครูไม่รวยแรกใจเลยถ้าตอนแรกอะ ไม่มีใครมาเสนอโอกาสอะไรให้ครูค่ะ ครูไม่เคยมีครูบาอาจารย์คนไหนแชร์ครูค่ะ ครูไม่มีต้นทุนทางสังคมค่ะ ครูโนเนมค่ะไม่เป็นที่รู้จัก ของใครเลย ไลฟ์สดมีคนดู 2-3 คนค่ะตอนเริ่มต้น สู้ไม่ถอยค่ะกัดไม่ปล่อยสร้างคุณค่าให้ตัวเรา บอกตัวเองอย่างเดียวไม่มีใครเห็นฟ้าเห็นดินเห็น ฟ้ารับรู้ดินรับทราบ ไม่มีใครบอกครูค่ะว่า ครูต้องเชื่อยังไงครูถึงจะได้ผลลัพธ์ ไม่มีใครบอกครูว่างานพื้นฐานครูครูต้องทำอะไรบ้าง นักเรียนคิดดูว่า ธุรกิจที่ครูสร้างมาครูต้องลุยทุกอย่างเองหมดเพื่อให้มัน สำเร็จเร็วเพื่อให้ทันปลดหนี้ปลดสินและ ช่วยครอบครัวครู ครูนะคะลงมือทำแบบสุดชีวิตเลยนะคะ เครื่องปริ้นนี่ปริ้นกันแทบพังนะ พูดเลยปริ้น แบงก์กาโม่ มาก่อน ถ่ายรูปโพสต์เราไม่ได้โพสต์เพื่อหลอกลวงใครแต่เราโพสต์เพื่อให้เราอินของเราเราไม่ได้บอกว่านั่นคือเงินอะไรแต่เรารู้สึกเราโพสต์แล้วเรามีความสุขอะ ต้องทำทุกอย่างเอง ด้วยตัวเอง ทุกอย่างค่ะ ทุกวันนี้ครูยังถ่ายรูปสินค้า ถ่ายรูปคู่กับสินค้าครูยังรีวิวสินค้า ด้วยตัวเองอยู่เลยค่ะ ครูลุกขึ้นมาสร้างคุณค่า ครูไม่เคยหยุดในขณะบางคนค่ะเป็นตัวแทนไม่เคยถ่ายรูปคู่กับสินค้าเลย ไม่เคยใช้สินค้าจริงๆเลย ไม่มีทางสำเร็จหรอกค่ะ ครูไม่ได้ปริ้นแค่แบงค์นะ ปริ้นองค์กร ปริ้นประเทศ ปริ้นความเจริญเติบโตของการงาน น้ำเขาไปไหน ใช่ไหม ครูทำทุกอย่างหมดเลย กฎจักรวาลสายพูดสายภาพสาย acting ทำครบ ทำทุกวันไม่เคยขาด ทำไม่เคยหยุด ทำ ใครไม่ตื่นเต้นกูตื่นเต้นไม่สนครับใครไม่ไปกูไป ใครอยากเดินเท้าเปล่ามึงเดินไปเลยกูขึ้นยานกูขี่ยานเองขี่ไม่เป็นแต่กูจะไปนี่แหละ ใครหัวเราะเยาะไม่สนกูจะสู้ ครอบครัวไม่เข้าใจไม่เป็นไร เราก็ทำเพื่อเขาอยู่ดีไม่ต้องไปเถียงสร้างผลลัพธ์ แต่ตอนนี้ค่ะ พวกเรากับครูต่างกันมากเลย เรามาในสิ่งที่ครูเป็นผลลัพธ์แล้วอะ หรือว่ามันบอกเยอะไปเหรอหรือว่ายังไง <laughs> คือ ครูทำยังไงครูบอกหมดเลยนะแล้วครูไม่ได้ออกมาสอนในสิ่งที่ ครูไม่ได้ทำ แล้วครูจะเอาอะไรมาสอนวะถ้าครูสอนในสิ่งที่ครูไม่ได้ทำหลายแบรนด์ค่ะ ครูก็สอนเนี่ยอ่ะไปเรียนเอาครูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะไม่ได้ห่วงด้วย ลูกศิษย์ครูหลายแบรนด์นะคะจากต่างประเทศด้วยค่ะเข้าไปขอเรียนคอร์ส Millionaire Academy ครูก็ให้เรียนค่ะ ครูไม่เคยห่วงนะครูถือว่าเอาไปเถอะ ตั้งใจให้วางจิตให้ถูกยังไงก็ปัง เรามันเหลือเฟือ คนของเราคือคนของเราคนของเขาคือคนของเขาครูไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่พวกเราเป็นแบบนี้ค่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยววันนี้ค่อยทำเฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเอาแค่นี้ก่อนแต่วันที่ครูทำอ่ะมันไม่มีคำว่าไม่เป็นไรเว้ยเอาไว้แค่นี้ก่อนไม่เป็นไรเว้ยแค่นี้พอไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยทำไม่เคยมีเลยนะ ไม่เคยมีวันนี้เลยนะไม่มีคำนี้เลยนะเดี๋ยวค่อยบอกขออีกคำหนึ่ง ถ้าครูสิตาเจอคนแบบครูสิตาเดือนแรกกูพันล้านตั้งแต่เดือนแรกเลย ครูเสียเวลา ลองผิดลองถูก ตั้งหลายเดือนน่ะ แต่พวกเรามาถึงได้เรียนไปเรียนใน Academy 1 2 คอร์สผู้นำเราเรียนสู่สำเร็จเลยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่เรามีคือเอาไว้ก่อน ทำไม่เคยสุดเลยในแต่ละวันเวลาครูถามค่ะนักเรียนในห้อง VIP ใครยอมรับมั่งตัวเองไม่ได้ทำสุด หนูยอมรับค่ะแก้ไขไปต่อพูดเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ เรียนรู้บนปัญหาไม่ได้เรียนรู้บนปัญญา ขนาดคนสำเร็จมีผลลัพธ์ขนาดนี้มานั่งสอน คุณยังไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยคุณเลย ครูไม่เคยมีคำพูดพวกนั้นเลยว่าเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดือนนี้หนูจะทำให้ได้นะแม่ครูไม่เคยถ้าครูพูดครูรับผิดชอบได้หมด เดี๋ยวจะซื้อบ้านนะอีก2หลังถ้าครูบอกใครนะอ่ะใครที่อยู่หมู่บ้านเดียวกับครูคงจะรู้ครูซื้อ เดี๋ยวคอยดูนะ TSW แม่งโคตรปังแม่งปัง ครูพูดอะไรครูรับผิดชอบคำพูด ถ้าบอกว่าอาจจะซื้ออันเนี้ยอาจจะก็คืออาจจะถ้าบอกว่าซื้อ สิ่งที่พวกเราเป็นคือผัดวันประกันพรุ่งค่ะทั้งที่รู้ว่าเนี่ยคือทางสายสวรรค์นะ แต่ไม่ยังไม่เอา มีข้ออ้างติดลูกติดผัว คนข้างบ้านคือทุกอย่างอะ ผัวไม่ให้ไปใจหนูไม่สู้ มึงน่าจะไม่เจอกูนะ เดี๋ยวจะบล็อกแม่งให้หมดเลย ไม่ต้องเรียน คุณไม่คู่ควรจะเจอครูสิตา ครูพูดจริงๆคุณไม่คู่ควรจะเจอครู คุณไม่คู่ควรที่จะได้อยู่ในไลฟ์คุณแล้วอะ เพราะคุณเจอทางลัดแล้วขอบคุณจักรวาล confirm แต่คุณก็ยังไม่เลือกระวังจักรวาลเอาคืนนะ เหมือนบางคนน่ะพิจารณาตัวเองคุณบอกเดี๋ยวถีบตกยานอ๋อไม่ต้องถีบแม่หนูโดนถีบตกขออนุญาตถีบตัวเองตกยานเอง อยากประสบความสำเร็จ อ้าง คุณทำตามคนสำเร็จ 100% ไม่มีทางหรอกค่ะที่จะไม่สำเร็จ อะไรที่เรียกว่าทำตามคนสำเร็จ ความคิด ความรู้สึกการกระทำเหมือนอันนี้เรียกทำตามคนสำเร็จ ความคิดคุณต้องเหมือนเขา ความรู้สึกคุณต้องเหมือนเขาการลงมือทำคุณต้องเหมือนเขาอันเนี้ย สามเหมือนเนี่ย เป็นได้ยัง กูยังคงต่อยอดความง่ายให้พวกคุณอีกทำ TSW ออกมา ให้พวกคุณได้ทำงานเร็วขึ้น คุณก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ ยอมรับแก้ไขไปต่อค่ะครูเข้าใจนะคะเพราะว่าคนที่ตัดสินใจประสบความสำเร็จมันมีแค่ 10% บนโลกใบนี้ ทำ10อยากได้100ทำ1อยากได้10,000เป็นไปไม่ได้ค่ะ ครูบอกให้แต่งตัวสวยๆหล่อๆออกมาหน้ากล้องฝึกฝน ทำ1หยุด3ทำ3หยุด4พอจะติดตลาดดีๆ เอาไว้ก่อนแล้วกันมันยังไม่ค่อยปัง ทำธุรกิจอื่นขยันแทบตายจนอายุ60ยังเป็นหนี้อยู่เลยเสือกทำได้ พอมาทำธุรกิจออนไลน์ เพิ่งทำ21วันหนูว่ามันไม่ใช่แนวตัดสินแล้ว แต่อยากรวยนะ คุณไม่คู่ควรที่จะได้เจอครู ลงมือทำ 10% อยากได้ผลลัพธ์ 100% ลงมือทำ 1% อยากได้ผลลัพธ์ 10,000% เป็นไปไม่ได้ ประเภททำก่อนเรียนอันนี้ล้มเหลวชัวร์ โคตรเสียเวลาในชีวิตที่สุดในโลกอะ ประเภท เรียนแล้วไม่ทำอันนี้ก็ไม่มีวันสำเร็จอยู่แล้ว จะสำเร็จมันต้องเรียนรู้แบบกับคนสำเร็จจริงแล้วทำทันทีอันนี้สำเร็จ อยู่ประเภทไหนอยู่ วันนี้ลดหรือสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง เวลาเราทำอะไรคิดสิว่าไอ้สิ่งที่เราทำมันสอดคล้องกับการไปถึงเป้าหมายหรือเปล่า แน่นอนค่ะคนแม่งรักความสบายกูกลัวตายนะแต่ไม่ออกกำลังกาย เอาเวลาไปนั่งสมาธิดีกว่าสมาธิไม่ได้ทำให้คุณแข็งแรงขึ้นนะฮะ ระดับหนึ่งแต่ร่างกายที่มันแบบหายเหนื่อยหรืออะไรมันช่วยไม่ได้นะฮะคุณต้องออกกำลังกาย คุณอยากจะประสบความสำเร็จ แต่คุณไม่ฝึกกล้ามเนื้อได้สำเร็จเลยสำเร็จไม่ได้หรอกลูก สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเป็นคือ เรียนก่อน ถ้าครูคือโมเดลของคุณคุณก็แกะรอย แล้วตอบตัวเองเพราะว่าพรุ่งนี้คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวไหม พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกัน การันตีไม่ได้ว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรมาถึงก่อนกัน ดูไลฟ์สดตัวเองดูรูปถ่ายตัวเองเห็นวิวัฒนาการแย่ หรือดีขึ้น แค่ยอดไลฟ์สดก็บ่งบอกถึงการพัฒนาของเราแล้วค่ะ ยอดไลฟ์สดนะคะเทียบ ปีต่อปี ปีนี้กับปีที่แล้ว คนติดตามเราเพิ่มขึ้นแบบ ไม่ต้องเทียบเป็นเดือนการสร้างตัวตนต้องเป็นปี คุณไลฟ์สดคนยังอยู่เท่าเดิม แล้วคนที่ดูทูลคนเก่าไม่มีคนใหม่มีแต่คนใหม่ หมายความว่าคุณรักษาคนเก่าไม่เป็น คุณไม่ได้ดูแลคนเก่าเลย ไปซ่อม คุณสิตาคนเก่าก็อยู่คนใหม่ก็มา ส่วนคนเก่าที่ได้ดีจะออกไปทำอะไรอื่นครูก็ไม่เคยห้ามเรื่องของมึง ไม่ต้องตาม1 ปีที่ผ่านมาคุณมีผลลัพธ์อะไรเพิ่มขึ้นบ้าง1 เดือนที่ผ่านมาที่ทำกับคุณสิตา คุณได้อะไรมั่งเราบอกไม่ได้อะไร อะไรคือผลลัพธ์ของคุณความสุขก็คือผลลัพธ์ คิดบวกมากขึ้นนั่นคือผลลัพธ์ สุขภาพดีขึ้นนั่นคือผลลัพธ์ ได้เรียนรู้โลกออนไลน์มากขึ้นนั่นคือผลลัพธ์ มันไม่มีไม่ได้อะไร ปีที่แล้ว Facebook เตือนเข้ามาโอ้โหทำไมฉันไลฟ์สดฉันจัดมุมได้สวยมากตอนนี้ฉันไลฟ์สดยังไงนั่งแค่หน้าบ้าน ไลฟ์ลูกทุ่งลูกทุ่งแต่เมื่อก่อนไลฟ์ยังสวยเลย ดูวิวัฒนาการได้ไหมว่าแย่หรือดีขึ้น การสร้างตัวตนวัดกันเป็นปี ปีที่แล้วกับปีนี้คุณปีไหนคุณสวยกว่า ถ้ายิ่งอายุมากขึ้นคุณยิ่งแก่ลงแปลว่าคุณไม่มีเงินดูแลตัวเอง คุณไม่มีสุขภาพดีในการรักตัวเอง ไปดูคุณสิตาได้ค่ะย้อนเลย Facebook ยิ่งอยู่ยิ่งเด็ก ไม่แต่งหน้ายิ่งเด็ก นั่นแหละคือการสร้างคุณค่า ที่รักกินไหม รอกินอยู่แล้ว ขอจับไข่นะคะ เดี๋ยวนะครูประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับใครที่ ส่งของมาให้ครู เนื่องจากของมันมาถึง3วันแล้ว ครูอาจจะไม่ได้ชิมให้ดูแต่ครูขอให้พวกเราทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยไปช่วยสนับสนุนเขาหน่อยได้ไหมอย่างน้อย1กระปุก2กระปุก3กระปุกเป็นน้ำใจได้ไหมเพราะครูว่าไม่รู้ว่าอะไรแต่ส่วนใหญ่คนที่ส่งมาของอร่อยทั้งนั้นเลย ครูขอให้พวกเราทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจนะคนไทยมีน้ำใจไหนๆเขาส่งมาแล้วพวกหนูก็ไปอุดหนุนเขาอย่างน้อยชิ้น2ชิ้น3ชิ้นคือแล้วแต่เรานะฮะ อะไรชิมได้ครูชิมนะมันมา3วันแล้วแล้วครูก็ทำธุระตลอดเลยช่วงนี้ อ่ะ เดี๋ยวแจ้งข่าวดีก่อน อ่ะข่าวดีพอไหม พอแล้วเอาแค่นี้ก่อนตั้งคุณค่า จับฉ่ายครูสิตาอร่อยมาก นวลลิ้นมาก อ่ะพร้อมแจ้งข่าวดีไหมคะ <laughs> เหมือนคุยกัน เวลาเราดูครูแล้วเราก็ฟังไปด้วยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราได้คือจิตของเราจิตใต้สำนึกมันจะเปิดไปด้วยนะคะระหว่างที่ฟังครูไปเพราะว่าเราเห็นครูกินไปพูดไปเนี่ยดวงจิตเรามันไม่ได้ตึงเวลามันตึงเกินไปแล้วตั้งใจฟังอ่ะมันไม่ค่อยจำได้แต่เวลามันเพลินๆไปมันชอบจำได้เราว่าจริงไหม เรามีแคมเปญพิเศษให้กับพวกเราทุกคนค่ะ พี่น้องของเรา TSW นะคะที่เปิดบิลตั้งแต่ small ขึ้นไป นะคะยังมีการรักษาสิทธิ์อยู่นะคะเรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพวกเราทุกคนค่ะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะเป็นแคมเปญที่ครูกับพี่เพร์ลนั่งคิดมา แต่ว่ายังไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาพูดนะเพราะว่า ทำงานเยอะมากเลยช่วงนี้ยิ่งเยอะไปกว่าเดิมไปอีกนะคะแต่ก็มีความสุขนะคะอ่ะนมโผล่ข้างหนึ่ง <laughs> อ่ะโอเค แคมเปญพิเศษนี้สิทธิสำหรับคนที่อยู่ใน TSW นะคะ โดยงงในดงเงินกับคุณสิตาตั้งแต่ small นะคะที่มีการรักษาสิทธิ์นะคะจนถึงระดับ VIP นะคะ ร่วมสิทธิ์ได้ทุกคนเชิญชวนทุกคนเล่นไปด้วยกันนะคะถ้าเล่นด้วยกันเขาเรียกว่าใช้พลังทีมแต่ถ้าเล่นบางคนเขาเรียกว่าทำเดี่ยวนะคะบินเดี่ยวไม่ค่อยปังค่ะแต่บินหมู่มันปังมากนะคะฝูงนกจะสวยเพราะบินไปทั้งฝูงนะคะถ้าบินเดี่ยวๆก็ไม่น่ามองเท่าไหร่นะคะอยากรวยอยากปังทำไปด้วยกันนะคะทั่วโลกเลยกับ TSW นะคะแคมเปญนี้พี่มีแต่ให้นะคะกับครูสิตาเราชื่อแคมเปญอะไรคะพี่เพร์ลขา
อืม
เราชื่อ
บ้านแล้วรวย
บ้าแล้วรวย contest
อืม
ใช่ไหม
อืม
ใช่นี้ป่ะบ้าแล้วรวย contest ป่ะ
บ้านแล้วรวย30 วัน 30 ลุกปะ
บ้าแล้วรวย contest 30 วัน 30 ลุคบ้าแล้วรวย contest 30 วัน 30 ลุคนะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้า Store Magic World Teacher สิตา TSW นะคะตอนนี้รวมอยู่ในระบบเดียวกันแล้วก็คือ TSW วัตถุประสงค์ของครูนะคะในการทำตรงนี้คือให้เราออกมาสร้างตัวตนทะลุเกาะความกลัวนะคะและดึงความบ้าในตัวเราออกมาค่ะถ้าคุณได้รับมีคนเม้นว่าคุณบ้าคุณมาถูกต้องเลยทำต่อนะคะแปลว่าถูกทางแล้วจะรวยเหมือนครูสิตาสิ่งที่คุณจะต้องทำคือการเปลี่ยนแปลงโฉมตัวเองนะคะ30วัน30ลุค30วัน30ลุคโดยมีอุปกรณ์ของสินค้าเป็นตัวประกอบ สินค้าเป็นตัวประกอบนะคะเช่นคุณอาจจะแต่งตัวเป็นเมท็อกคุณอาจจะแต่งตัวเป็นพฤกษาทิพย์ว่านทิพย์แต่งตัวเป็นเทียนมงคลมั่งคั่งแล้วแต่คุณ คุณจะแต่งเป็นอะไรจำเป็นต้องมีสินค้าทุกตัวไหมไม่บังคับแล้วแต่คุณแต่คอนเซ็ปต์คุณได้มันบ้าแล้วรวยมันมีความสุขเน้นความสนุกสนานร่าเริงเบิกบานบ้าแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่บ้าเหมือนคนบ้าโอเคนะ บ้าแบบสร้างสรรค์ไม่ใช่บ้าแบบคนบ้าบางคนแต่งตัวบ้าไปเลยบ้าเหมือนคนบ้าเหมือนคนสติเสียไปเลยไม่ใช่บ้าแบบสร้างสรรค์นะคะ อย่างตอนนั้นเนี่ยมีคนที่เอาถุงนะคะ ถุงใสนะคะเอามาแต่งตัวเป็นเหมือนเจ้าสาวนะคะแล้วก็ติด product ออกมาสวยมากนะคะสวยมากบางคนเอาผ้าสามสีมาแล้วก็ติดสินค้าไปสวยมากบ้าแบบสร้างสรรค์นะคะบ้าแบบสร้างสรรค์ตามสไตล์คุณบางคนเอากอหญ้าใบไม้ใบตองมาพันตัวก็ได้ค่ะ สิ่งสำคัญคือคุณต้องห้ามเอาอุปกรณ์ที่ต้องไปเช่าหรือมีราคาแพงๆมาไม่ได้คุณต้อง mix and match และทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ห้ามออกนอกบ้านไปซื้ออย่างอื่นต้องเอาของในบ้านเท่านั้นนะคะชิงเงินรางวัล 100,000 บาท ชิงเงินรางวัล 100,000 บาทนะคะ30วันนะคะ30บ้าสร้างสรรค์บ้าแล้วรวยกับบ้าแล้วรวย contest นะคะกับ TSW ใครที่อยู่ตรงนี้ ผู้นำทุกคนอย่าบอกว่าฉันเป็นผู้นำฉันไม่กล้าบ้าไม่ได้ค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีทีมงานที่ปังคุณต้องทำค่ะเพราะนี่คือพลังทีมร่วมกันค่ะกับการสร้างสรรค์ให้ตัวเองบ้าแบบสร้างสรรค์นะคะบ้าด้านดีไปด้วยกันวันนี้ตอนนี้โลกซึมเศร้าเยอะมากค่ะถ้าวันนี้พวกเราทุกคนที่นั่งฟังครูอยู่และทั้งหมดของคนของเราเป็นหมื่นคนถ้าหมื่นคนนี้ออกมาบ้าและสร้างสรรค์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะที่หนึ่งได้รางวัลเท่าไหร่คะพี่เพอ
40,000 บาทค่ะ
ที่สองเท่าไหร่พูดไปเลย
ที่สอง30,000 บาท
เย่คุณเย่ให้ด้วยสิฉันกินอยู่
เย้ <laughs> รางวัลที่สาม20,000 บาท และมีรางวัลชมเชย2,000 บาทอีก5รางวัลค่ะ
ใช่ค่ะ
เย้ รวมแล้วแจกทั้งหมด100,000 บาท
100,000 บาทนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้เลยคือวิชานะคะวิชาความบ้านะคะที่ เชื่อครูไหมว่าเวลาคุณทำ30 วันนะสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปจากชีวิตคุณคือคุณจะไลฟ์เก่งขึ้น คุณจะมองหน้ากล้องมากขึ้นนะคะสิ่งที่คุณจะต้องมีคือ eye contact เวลาไลฟ์สดมองไปเลยสดใจสดใจสดใจเป็นอะไรก็ได้ลูกเป็นเรานะคะวันนี้ฉันจะมาเป็นใครแต่ละวัน30 character เปลี่ยนไปนะคะชุดเปลี่ยน หน้าเปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่าง30 วัน
คะแนนเราให้จากเงื่อนไขกฎเกณฑ์อะไรบ้าง เฉพาะเครื่องแต่งกายไหมหรือว่าอะไรบ้างคุณจิตา
เนอะก็แต่งกายไร้ดีไร้ปัง
อืม
ฝึกได้ไม่เกี่ยวกับเป็นคนใหม่บางคนเนี่ยเครื่องแต่งกายส่วนใหญ่จะตัดสินที่เครื่องแต่งกายนะเครื่องแต่งกายกับการออกมาแบบดูแล้วเพลินอ่ะอาจจะพูดอาจจะเป็นสาระไม่มากเท่าไหร่ หรือบางคนพูดไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่การแต่งตัวขนลดมากเลยนั่นก็มีสิทธิ์เข้ารอบนะถือว่าคุณทะลุเกาะความกลัวไม่เกี่ยวกับพูดเก่ง ไม่เกี่ยวกับพูดเก่งเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ของคุณและคุณกล้าออกมาหรือเปล่าคีย์สำคัญใน30วัน30บ้าของเรานะคะคือการที่คุณได้ทะลุเกาะความกลัวนะออกมาใช้ความคิดสร้างสรรค์จักรวาลทำงานนะ ผ่านคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยคุณรู้หรือเปล่าทำไมคุณจะประสบความสำเร็จเพราะครูไม่ได้ครูสอนพวกเราตลอดเลยว่าต้องใช้ความสดใหม่ บางคนชอบใช้รูปเดิมๆคำโค้ดเดิมๆขายไม่ได้ค่ะจักรวาลชอบคนสร้างสรรค์คุณต้อง create ร่วมกันกับจักรวาลด้วยถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้อง create ถึงเวลาของคุณคุณจะหัวสีม่วงสีเขียวจะเอาใบตองมาทำหัวเรื่องของคุณแล้วแต่คุณนะคะเราจะเริ่มประกวดกันนะคะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
หืมวันนี้เหรอ สี่ค่ะ อืมวันที่สาม
บ้าไปหมดแล้วนะคะ
<laughs> วันที่สาม
วันที่3วันที่5พฤษภาคมนะคะเราจะประกาศผล5พฤษภาเราจะประกาศผลวันนี้คุณเตรียมไม่ทันคุณเริ่มพรุ่งนี้ได้นะคะแต่เราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยสำหรับใครที่พร้อม create ให้ดี คุณจะสนุกมาก ไม่ต้องเครียดทำด้วยใจมีความสุขเอาเวลาที่เราอยู่บ้านอยู่แล้วเอามา mix and match หยิบเสื้ออะไรมา สนุกนะคะบ้าแล้วรวย contest 30 วัน 30 นะคะ character ที่ทำให้คุณดูแตกต่างคุณอาจจะเจอตัวเองค่ะและตลาดอาจจะชอบคุณมากด้วยที่คุณออกมาเป็นแบบนั้นนะแล้วคุณก็ใช้ วิจารณญาณดูเลยว่า look ไหน30 look ของคุณที่ตลาดชอบตลาดชอบ look ไหนคุณลองออกมาซ้ำอีกรอบหนึ่งซิว่าหลังจากจบ contest แล้วอะว่ามันได้ไหมมันปังไหมอันนี้ลองอีกครั้งหนึ่งลองอีกครั้งหนึ่งพอคุณจำแล้วโอเคคุณจับตัวนี้เป็น character คุณเลยนั่นหมายความว่าคุณได้วิชาค้นพบตัวเองด้วยนะ บางคนเอาผ้าขาวม้านี่แหละกูใช้ผ้าขาวม้าอันเดียวนี่แหละแต่กูเอามาแต่งเป็นเกาะ อกบ้างเอามาเป็นใครบ้างตอบไม่ได้ครูไม่รู้ว่าคุณจะเป็นใครค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่มันสนุกคือความท้าทายคุณจะพร้อมรับคำท้านี้ไหมคะ พร้อมรับคำท้านี้ไหมจ๊ะ30 วัน 30 character เราจะมาไลฟ์เดิมๆมันไม่ได้แล้วจวง มันไม่ได้นาทีนี้นะเอลซ่าเราต้องออกมานะคะพิชิตสิ่งที่เราไม่เคยทำ เราจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้ ใครพร้อมใครพร้อมพิมพ์หน่อยเร็ว อ่ะกินไปด้วยพิมพ์ไปด้วย หิวก็หิว <laughs> อ่ะ พร้อมไหมพร้อมไหม